นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกไขว้ขาตามองต่ำวางมือเต็ม จับแม่ จับถูกหลังขา Upward dog Downward facing dog สู่มาลีสัพตาอาสนะจับไป ยกขาขวาขึ้น หนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อม หายใจเข้ายกอก และหายใจออก
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกนะคะ หายใจเข้ายกอก และหายใจ
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกสู่มาลีสัพตาอาสนะบีนะคะถ้าใครทำได้วางขาเฉยๆแล้ว ไปหรือ if you can อันนั้น you remember เมื่อวานนั้น If you cannot you can do like that okay
โอเค
the same yeah the same yeah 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 good very good yeah เก่งมากเลยนะคะร่างกายเริ่มยืดหยุ่นแล้วเก่งมากเลยค่ะคุณแมวหายใจเข้ายกอก และหายใจออกจิ้มลงไปอ่ะทำได้อย่างนี้ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง ถูกแล้วค่ะคุณแมว นับสอง perfect ไม่เป็นไรนะคะคุณแมวเจ็บกดลงมานับสามอาจารย์เข้าใจ นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก another side เยี่ยมนะคะมาลีซีเอมาลีบี เยี่ยมอย่างนั้นเลยค่ะคุณ อือฮึ เก่งมากสวย perfect หายใจเข้าเชิดหน้าค่ะตอนนี้กระดูกสันหลังกำลังเส้นเอ็นกำลังยืดหยุ่นอยู่นะเราต้องหาโอกาสที่พับตัวลงมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง เก่งมากค่ะคุณแมวนับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกกดขาตั้งตรงตามองต่ำวางมือเต็ม jump back จากตัวหลังค่ะ Upward dog Downward facing dog Jump hook สู่นาวาอาสนะ พอนาวาอาสนะก็ต้องยกตัวเลยไม่ต้องรอ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มหายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออก ยกขึ้นนาวาอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจออก หายใจเข้า up และหายใจออกหายใจเข้า again นาวาอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่งอิสระก่อน next time นะคะ take five นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าไขว้ขาตามองต่ำวางมือเต็ม วาง จากนั้นไขว้ขาตามองต่ำวางมือเต็ม jump back จัตุรังคา Upward dog Downward facing dog and child pose นับถือเลยอาจารย์นับถือเลย
อาจารย์ อัดเต็มเลย
อัดเต็มเลยเห็นไหมแต่เก่งส่วนฉันมาในอาสนะตัวนี้มีแต่คนหญิงนะคะอาจารย์พูดด้วยไม่พูดด้วย ให้มันได้อย่างนี้ป้าพรเห็นไหมคะ
ได้ได้แต่ว่า
มันต้องฝึกแบบนี้
ยกแก๊กยกแก๊กกันไปเดี๋ยวก็ได้
อ้าวพี่พี่มันต้องก็แก๊กไปเดี๋ยวได้เอง
แต่มันตอน
แล้วตอนนี้ถ้าไม่อัดตอนนี้เข้าใจไหมเอ็นกระดูกข้อต่อมันก็ยังนิ่มอยู่
มันยังหลวมหลวมอยู่
ขนาดพอสุเห็นไหมแกยังไปแก
จำสุริยนมัสการเอบีได้ไหมตัวต้องต้อง
ยังไปได้ ได้ทุกเลย
เพราะมันนิ่มแล้วไงพี่
สมัยใหม่ๆ
ฮะ
ถ้าเราไม่อัดช่วง
อาจารย์
ใช่
กล้าม
ยกแก๊กยกแก๊ก
เอ็นมันเส้นเอ็นนิ่มไปอัดช่วงไหน
มันทำไม่ได้ไง
มันทำไม่ได้ไงแต่ถ้าอย่างนี้ทำได้เลยแล้วคุณตุ้มเห็นชัดๆเลย
ใช่ ชัดเลย
แต่แกตายแล้ว เป็นไงคะคุณเนี่ย
อาจารย์รู้ไหมอ่ะไอ้ท่านาวา
คุณแมวก็ทรมานไหมคะ โอเคเนาะแล้วฮะ
ท่านาวาพอจำเสร็จอาจารย์ให้ทำเลยใช่ไหมที่พวกเรารอเสียงอาจารย์
อ่ะฮะ อ่ะ อ๋อรอเสียง
ขอลักไก่หน่อย
ขอรักไก่เหรอที่
เพราะมันเหนื่อย
มันจำมาปุ๊บ
ลักไก่สักหนึ่งวินาทีก็ยังดีพอจำปุ๊บเราจะยกเลยก็ได้แต่ฟังเสียงอาจารย์
อ๋อเข้าใจเข้าใจ โอเค ในฐานะเราคนกันเองนะอาจารย์ก็ให้รัก
ค่ะ เออ
แต่ให้เข้าใจนะว่าต่อไปภายภาคหน้า
ว่ามาถึงปุ๊บก็ยกเลยไม่ต้องเสียง
ถ้าเราแข็งแรงพอแล้วกระโดดจ้ำลกนาวาเลยไม่ต้องมานั่ง ไม่เอานะคะ
ขอไก่หน่อยมันเหนื่อยแล้วอ่ะอาจารย์ขอหนึ่งวินาทีก็ยังดี
โอเค ไม่เป็นไร ทำไมทำหน้าเศร้าสลด
แบบได้แรงไงเข้าใจไหมอาจารย์เข้าใจคำว่า
เหนื่อยใช่ไหม มีความรู้สึกอยากจะถามว่าอาจารย์โหดไหม
ไม่โหดหรอก
อาจารย์ให้หัวใจมันเต้นแรงมากอาจารย์
อาจารย์รู้ไหม ทำให้แขนแขนเริ่มแข็งแรงเยอะเลย
สาเหตุคือว่าเราสบายมาทั้งชีวิต
รู้สึกเลยว่ามันไม่ค่อยเจ็บแล้ว
จริงไหม
ให้เลือดมันได้สูบฉีดเลย
พอเรียนจบก็ทำงานถูกต้องไหมพอเรียนจบก็ทำงานมือจับแต่ปากกาก็เงิน
นั่งอย่างเดียว
จับแต่มือถือจับแต่คอมเราไม่เคยจับจอบจับเสียงโทรบกต่อลำดับ มันเหมือนหายใจไม่ทันเหมือนกับช็อกอะและอาจารย์ล่ะเขาออกท่าทั้งพูด ก็เลยเข้าใจไง
อายุอายุก็เยอะ
แต่ถ้าเกิดอาจารย์ไม่อัดมาลีอาสนะตรงนี้นะ
จากที่ว่าสองข้างกับข้างนี้นะ
เอ็นกระดูกข้อต่อเนี่ย มันไปยากต้องอัดนะคุณตากับคุณตุ้งสวยนะคะเมื่อวานอาจารย์สอนดีแต่คิดไม่ถึงว่าคุณแมวจะทำได้
คุณแดงตัวนิ่งไง
แต่เจ็บใช่ไหม
อ๋อคุณแมวเหรอ
อ้าวเขาทำได้อ่ะ
เออเขาตัวนิ่มไงจริงๆเขาไม่ใช่คนตัวแข็ง
ถึงแม้ว่าเขารู้สึกเจ็บแล้วเขากดออกมาแต่เขาจับถึงอ่ะก็โอเคนะโอเคเลยต่อไปนะคะ
อ่าอ่า จากที่เมื่อวานไม่ถึงไม่ถึงก็ขยับขยับจนถึง
วันนี้อาจารย์จะเอาสุริยนมัสการพื้นฐานโอเคไหมคะ
โอเค
เพราะว่าคุณแมวไม่ได้ฝึกนานแล้วนะคะสุริยนมัสการพื้นฐานแล้วจะให้ท่าส่งเลยโอเคไหม
ค่ะ
ดีไหมอย่างเงี้ย
ดีค่ะ แข็ง